สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ป้าป้าสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
มีสองตายาย ตัดผักบุ้งเห็นผักบุ้งจีนไหมจ๊ะ นี่เลย ตัด สามารถขยายต่อได้ไม่รู้จบนะเอาไปจิ้ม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 เอาข้อให้จมดินไป เดี๋ยวเราจะเอาไปทำใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่นู่นสิป้ากำมังอยู่ข้างหลังป้าเนี่ย เดี๋ยวป้าจะเหยียบแล้วล้มมานี่ อ้าว อุ้ยเจอคุณหน่อยบ้านไร่พยอมพอดีเลย <laughs> นี่เนี่ยหูเสือเดี๋ยวต้องไปตัดแล้วก็ขยายจิ้มๆไปเรื่อยๆนะ ไปติดต่อที่ช่อง อยากได้ต้นอะไรต้นพันธุ์ต้นไม้ไปติดต่อที่ช่องคุณหน่อยบ้านไร่พยอมนะจ๊ะทุกคน เห็นไหม อันเนี้ย มาจากการเดียวแท้ๆเลยเนี่ย ผักบุ้งจีนกินดีนะบำรุงสายตาแล้วก็ขับถ่ายดีด้วยยิ่งปลูกเองกินเองเนี่ยโห ริดใบออกไป หั่นยอดอ่อนๆเลยต้นที่มันแก่ๆก็เอาไปทิ่มต่อจิ้มลงดิน เราถึงบอกว่าถ้ามีต้นผักบุ้งต้นเดียวเท่านั้นน่ะ ขยายต่อได้ไม่รู้จบอ่ะ แน่ จะไปผัดไปแกงส้มไป ใส่ก๋วยเตี๋ยวได้หมดแล้วเนี่ยพอเราตัดเสร็จหมดแล้ว จำไว้เลยว่าต้องให้อาหารเขาต่อเนี่ยเตรียมละ นี่เป็นน้ำหมักเศษอาหารนะ ตักมาใส่หน่อยนึงแล้วก็เติมน้ำเข้าไป นี่แล้วก็รดราด บำรุงต่อเลยต้นเขาจะได้อวบใหญ่เห็นป่ะ เนี่ยต้นก็อวบใหญ่ดีนะดูสิดูดิดูดิเนี่ยอ่ะป้าวางไว้วางเลย นี่อย่างเงี้ย ป้าตัดให้มันตัด นี่ป้าดึงแล้วก็ตัด เห็นต้นนี้ไหมเราสามารถขยายได้ตั้งอีกตั้งหลายต้นเนี่ย เห็นป่ะ เอาข้อให้จมดิน กดข้อให้จมดินปักทิ่มไว้ แค่นี้เอง เราจะมีผักบุ้งกินแล้วก็ ขยายได้ไม่รู้จบ นี่ สองคนตายายปลูกผักกินเอง ร่างกายจะได้ไม่สะสมสารพิษอายุมากแล้วเด้อพวกเรา ต้องกินพวกพืชผักผลไม้ที่มันปลอดสารน่ะ เข้าใจใช่ไหม อันนี้เราซื้อพวก เกลือมาเป็นถุงๆเป็นกระสอบเลยให้ป๊าป๊าไปซื้อป๊าซื้อกระสอบเท่าไหร่นะเกลือ
230
230นี่ให้ดูเดี๋ยวให้ดู
50 โล
เนี่ย50 โลเนี่ย230เราจะเอามาล้างพวกเนื้อสัตว์ คือกินแต่ผัก บ่อยๆก็ต้องมีเนื้อสัตว์ที่เป็นโปรตีนสัตว์จากสัตว์ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเอาเกลือเนี่ย คือใช้ในสวนก็ได้ใช่ป่ะใช้ในสวนเนี่ย กำจัดพวกหอยทากก็ได้ลองเอาเกลือละลายในน้ำดูนะ สักหนึ่งกำมือ ใส่ บัวรดน้ำประมาณ3 ลิตรก็ได้ แล้วรดราดลงพื้น หอยทากลูกหอย ตัวอ่อนตายหมด ไปซื้อเกลือมาเป็นกระสอบเนี่ยคุ้ม ล้างเนื้อสัตว์ล้างผักที่ซื้อจากตลาดก็ได้ โอ้ยเยอะเลยเห็นป่ะ ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าตัดเสร็จจนหมดแล้วเดี๋ยวให้ป๊าป๊าตักน้ำหมักรสเลย คือนี่เอาน้ำหมัก เนี่ยรสราด โอ้ย แต่เยอะแยะตะแปะเป็นลมเลยไหม นี่ เรียบร้อยป๊าป๊าระวัง หันหลังไป ตักน้ำหมัก ราดเลย อ้วงอ้วงอย่าเพิ่งอ้วงอ้วงเห่าแล้วนะอ้วงอ้วงเห่าอะไรอ้วง <laughs> นั่นแหละ เป็นการเติมธาตุอาหารให้พืช เนี่ยป้ายกกระมังดิป้ายกกระมังสิ ยกกระมังเนี่ย ให้ดูว่าเยอะไหม นี่ นี่ โอ้โห นี่ ให้ป๊าป๊าไปอาบน้ำแต่งตัวเพราะเดี๋ยวป๊าป๊าเราเขาจะไปฟิตเนสนะจ๊ะเห็นไหมเกษียณแล้วมันจะต้องแบบนี้ได้พักผ่อนได้ดูแลตัวเอง นี่เหลืออีกอันเดี๋ยวเราจะตัดเอง ตัดแล้วก็ทิ่ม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 เห็นไหมพวกนี้ล้วนแล้วแต่เราตัดแล้วเราทิ่มทิ่มทั้งนั้นเลย เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดมาให้เรากินอีก อันนี้ อึ๊บเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน ปักชำ นี่ ตัดมาปักปักทิ่มทิ่มจะให้ป๊าป๊าเอาไปไว้ข้างบนนะเนี่ยให้ป๊าป๊าเด็ดยอดกิน ล้างน้ำแล้วก็เด็ดยอดกิน นี่ เห็นป่ะ ที่ปักวันนั้นก็ยาวมาแล้ว แดดจะเพิ่งมานะเดี๋ยวพาทัวร์แป๊บหนึ่ง โอ้ย นี่สาวน้อยทำสวน เนี่ยอ้อยดำของสาวน้อยทำสวนนะ อ้อยดำแบบเนี้ยมันเป็นมีสรรพคุณทางยานะจ๊ะมันไม่ใช่เป็นเอาไปกิน เอาไปกัดเอาไปเป็นอ้อยควันอ้อยฟันอะไร เรียกไงวะเนี่ย จะต้องเอาไปต้ม ทำยา เนี่ย สาวน้อยทำสวนให้มาเราก็ขยายได้ไม่รู้จบอะตอนเนี้ย สวัสดีน้องหนวด มัมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน นี่ไปหาซื้อติดต่อหาซื้อต้นไม้ต้นพืชที่ช่องเดโชสุอินน้องหนวดกับน้องปอ เป็นน้องที่น่ารักของเรา ไปดูเหอะสองตายาย ทำไมเวลาพูดถึงน้องหนวดน้องปอแล้วทำไมขำวะ <laughs> เอ้า สงสัยใช่ไหมว่าทำไมเราขำ สงสัยก็ไปตามติด ไปกดติดตามที่ช่องเดโชสุอินสิ <laughs> มีความฮาและสองตายายเนี่ยน่ารักทีเดียว นี่ น้องหนวดให้มาเนี่ยพี่นาบัตเตอร์เนี่ยตัดกิ่งปักชำติดหลายกิ่งแล้วไม่รู้จะเอาไปลงหม่องไหนแล้ว ติดเต็มไปหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวบอกให้ว่ากิ่งแบบไหนที่ติดง่าย เนี่ยกิ่งแบบเนี้ยเนี่ยติดง่าย สังเกตสีไหม อย่างเงี้ยติดง่ายตัดใต้ข้อเลยทิ่มลงดินเลยเนี่ยใต้ข้อเนี่ย ตัดใต้ข้อนะแล้วก็ทิ่มลงดินไปเลย ตัดปุ๊บทิ่มปั๊บมันติดง่ายๆ มีวิตามินอีสูงมีสารต้านมะเร็งสูงดี เราถึงจะอยากให้ทุกคนหามาปลูกนะ ต้นแม่ของน้องหนวดก็คือต้นเมื่อกี้ นี่ที่น้องหนวดให้มาน้องหนวดเขาให้เป็นเมล็ดพันธุ์มานะ ไปดูสองตายาย น้องหนวดร้องเพลงเพราะมาก <coughs> ตชด. <coughs> ย่อมาจากตำรวจชายแดน น้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนไม่อยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล <coughs> มาป้องกันเขตรักษาประเทศแดนไทย นอนกับดินโถกินกับทราย ลำบากเพียงไหน พี่ก็ทน เนี่ยน้องเหนือร้องเพลงนี้เพราะนะจ๊ะ ยอดกินได้ ลงจากดอยเขาให้พักผ่อนเพียง7 วัน เดินผ่านกระท่อมริมทานขอน้ำกินขันเถิดนะนามน น้องจงเห็นใจ ตำรวจไทยที่มาทุกคนถ้าน้องไม่ด่า ว่าบน ขออยู่ด้วยคน กับสาวชาวดอย สวัสดีน้องเอช่อง9 9เกษตรอินทรีย์ หากทางการไม่เรียกตัวพี่กลับ มีเสียมสักหอบมีจอบสักหาบจะทางให้ ราบหมดดอย <laughs> อารมณ์ดีแล้วปลูกทั่วงาอยู่กับขวัญตา เนื้อกลอย จะทางดง ป่าดอยสร้างวิมานน้อยชายแดน วิงวอนผ่านถึงท่านผู้การรักษาเขต ขอร้องให้ท่านสมเพช เพราะพวกกระผมกำลังมีแฟน เอ็นดูเถิดครับอย่าด่วนรีบกลับจากชายแดนขออยู่ทำงานทดแทนรักษาชายแดนสัก 3-4 ปี เพราะไหมล่ะ เพราะอะไรถึงร้อง <laughs> มีใครเคยกิน ยอดอ่อนๆมะกรูดกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ยำต่างๆหรือยัง ถ้ายังลองดู เขาอร่อยมาก แล้วเราเป็นคนที่ชอบเด็ดยอดอ่อนมากิน ใบอ่อนมากินที่สุด นี่บำรุงหัวใจนะ พวกเนี้ย อันนี้เรากำลังเอาไปโรยๆหวานๆไว้รอให้เขาแก่กว่านี้ก่อนนะนี่ได้แล้ว นี่ได้แล้ว นี่ พยายามปลูกให้มันเป็นเมล็ดพันธุ์สักหนึ่งต้น แล้วก็เอาไปขยายหวานๆโรยๆมันเราสามารถมีโหระพากินไม่รู้จบอะแต่ถ้า ไม่รอให้เป็นเมล็ดพันธุ์ก็เด็ดยอดปักชำได้ อันนี้เราชอบมากเลย เธอแข็งแรงมากนะ ต้นโหระพาเนี่ย ไปหวานๆโรยๆไว้ ถ้าไม่เจอหอยทากกินหมดซะก่อนนะ <laughs> เราจะมีโหระพา เต็มสวนเลย งี้ เอาไปโรยตรงไหนดี มองไหนดี หามองนี่ก่อนนะ โรยก่อนนะ คือโรยๆหวานๆไว้ก่อน เดี๋ยวเขาแข็งแรงเดี๋ยวงอกมาเองอะเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวจะงอกมาเอง ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน อ้วนทำไรอ่ะ <laughs> อ้วนทำไร ทำอะไรจ๊ะ อ่ะทำไร8 ขวบ 9 ขวบแล้วอ้วนน่ะ เนี่ยอย่าลืมนะจ๊ะ พวกเรา สุขภาพร่างกายมาอันดับหนึ่งเด้อเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราจะ ทำได้ ก็คือดูแลตัวเองให้ดีสุด กินอาหารที่มันมีประโยชน์ ปลูกผักกินเองมันดีตรงที่เรา ร่างกายไม่สะสมสารพิษไม่มีสารเคมีทำกับข้าวกินเองอะดีมากเลย เพราะเรารู้ ว่าเรากินอะไร เราทำความสะอาดยังไง ใช่ไหม แต่หลายคนที่ไม่มีเวลาก็ต้องกินอาหารนอกบ้านโดยที่ ตัวเองก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังการถ่ายทำเขาเป็นยังไงบ้างเขาล้างสะอาดไหม ซื้อจากตลาดมาใส่ถุงมาฉีกปุ๊บเทปั๊บ ใครจะเชื่อว่า เรา เป็นคนที่ล้างเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วย หลายคนอาจจะล้างเหมือนเรา เรานี่ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาจะทำกินเองผัดนู่นผัดนี่เส้นใหญ่เส้นเล็กล้างหมดเลย ล้างด้วยเกลือด้วยหลายรอบด้วย ลูกชิ้นที่ซื้อมา จะทำก๋วยเตี๋ยวกินเองเนี่ยล้างน้ำเกลือเราถึงใช้เกลือเปลืองมาก เลยต้องซื้อเป็นกระสอบแล้วก็มาใช้หวานๆเลยโรยบำรุงพืชทำนู่นทำนี่ในสวนอีกเยอะแยะ นี่เดี๋ยว เก็บกินเนี่ยสุก แต่อันเนี้ย มะเดื่อต้นเนี้ยนะ นานแล้วนะ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งเขาแล้วก็ไปทิ่ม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  ลูกอย่างเงี้ยเอาไปเก็บไปกินได้นะจิ้มลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้ สายพันธุ์ญี่ปุ่นนี่ยังไม่งอก ตั้งแต่ได้มานะยังไม่ได้กินลูกเลย <laughs> กระดาษเราก็ไม่แน่ใจนะทั้งที่ให้ปุ๋ยเหมือนกันเลยนะเนี่ย คือให้ปุ๋ย เพราะเขาอยู่ด้วยกันใช่ป่ะเราก็ให้ปุ๋ยสารพัดปุ๋ยเหมือนกันเลยแต่ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย <laughs> สายพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยของน้องเอให้มา น้องที่น่ารักของเราเอง ให้ทุเรียนพี่ต้อมมากินเราไม่รู้จะให้อะไรน้องเอเนาะ คิดถึง มีน้องเอไว้ดูต่างหน้าโอเคขยายได้ไม่รู้จบแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะขยายต่ออีก ทิมไป เต็มสวนไปแล้วไม่มีที่ลง <laughs> แต่เดี๋ยวจะเอาน้องเอ เอาไปปลูก ลงดินสักต้นเดี๋ยวต้องหาหม่องก่อนไปเวนคืนที่ดินก่อน ไปเวนคืนที่ดินต้นไหนยังไม่รู้เลย จะแทรกแทรกแทรกลงไปให้เขาไปหากินในดิน นี่นะ เอาไปขยายต่อได้ไม่รู้จบ นี่ด้วยตัดเวลาเขายาวมาอย่างนี้ให้ตัดนะให้ตัดออกเดี๋ยวเขาจะได้ต้นอวบใหญ่เดี๋ยวจะแตกมาอีกเยอะแยะจะแปะเป็นลม เข้าใจใช่ไหม เนี่ยวิธีทำให้ ต้นไม้ต้นพืชของเรามันแตกยอดแตกใบ ก็ต้อง ใช้ ปุ๋ย ของเรามันเป็นปุ๋ย น้ำหมักซะส่วนใหญ่ไง ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้เอ๊ะเราพูดไปยังไม่ได้ลืม <laughs> เท่าแล้วหลงหลงลืมลืม เอ๊ะเคยเล่าให้ฟังอย่างที่เรา จะเปิดแอร์แต่ดันเอารีโมททีวีไปปรากฏว่ากดทำไมกดไม่ติด <laughs> ว่าเท่าแล้วแดดแบบจะด่าพอไว้ตายแล้ว ตอนใจหมดเลยอ้วนจะเห่าใคร ไปเลยเด้อแค่นี้นะ